Oh, when I'm on my knees, when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Yeah, da, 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 da. And I'm begging, begging you. Put your loving
อ่าสภาพนี้เลย
ภาพนี้น่าจะสอง
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเอาใจสายป่านิดนึงนะครับ พามาดูเวฟร้อยสิบไอนะครับ มาแปลงเป็นวิบากนะครับ คือที่ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมว่า อ่าวิบากอันนี้ครับ แปลงอะไรไปบ้างนะครับ แล้วใส่อะไรไปบ้างถึงเป็นสภาพแบบนี้นะครับ หรือว่าใครสนใจอยากทำนะครับ สามารถนะครับ ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับ แบบนี้เราก็รับทำนะครับ ร้าน อ่าสกเกษตรยนต์นะครับ หน้าเทคโนนะครับ นี่เดินดูรอบคันเลยครับ คือได้แบบสภาพแบบนี้เลยนะครับ แต่นี้ยังเก็บไม่หมดนะ ก็จะมีสติกเกอร์นะครับ อ่า พวกโซ่สายเบรกอะไรพวกนี้คือพร้อมใช้อ่ะพูดง่ายๆครับถ้ามีเครื่องมาด้วยอ่ะคือจบเลยนะครับ คือประกอบเครื่องเข้าไปก็จบเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราไปชมกับแต่ไปขอไปคุยกับเจ้าของรถดีกว่านะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วเป็นสภาพนี้ครับหมดไปกี่บาทนะครับ จะได้รู้ว่าจะทำนะต้องเงินเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเจอกับเจ้าของรถครับช่างพลบางวันนะครับผมสวัสดีครับช่างพลครับ มาเดี๋ยวให้ช่างพลอธิบายแล้วกัน
ครับ
อ่าก่อนจะทำคิดยังไงที่เอาเวฟร้อยสิบมาทำดีกว่า
ก็ก็อ่ะอย่างลูกค้าเนาะเขาเขามีเวฟร้อยสิบ
อ่า อ่า
แต่เขาอยากแบบเอาไว้ขี่เข้าป่าเข้าสวนเข้าอะไรเงี้ย
อ่าคือ
เข้าป่าเข้าสวนเข้าไร่เข้าอะไร
คือเราเขาไม่อยากซื้อรถใหม่แล้วกันเนาะคือเขาไม่อยากซื้อรถใหม่เขาคือเอารถที่มีอยู่
อ่าเขาไม่อยากซื้อรถใหม่ ใช่
มาปั้นมาแปลงใช่ไหมมาดัดแปลงเป็นวิบาก
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
แบบเนี้ยคือรถรุ่นไหนก็ทำได้ใช่ไหมหรือว่า
รุ่นไหนก็ทำได้ได้ได้หมดทุกรุ่น
แต่แต่ทรงมันจะไม่เหมือนกัน
ทรงจะไม่เหมือนกัน
อืมก็คือใครสนใจก็สามารถเอามาทำได้เลย
ครับ มันมีหลายทรงอ่ะ
อ่า แล้วเราก็มาคุยราคากันอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันราคาเท่าไหร่
ใช่
เพราะว่ารถทุกคันทุกรุ่นมันจะไม่ราคาไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไหล่แปลงอ่ะมันจะใส่คนอย่างเดียวด้วยกันไม่ได้
ใช่ครับ
คือมันต้องแปลงตามรุ่นรถ
ใช่ ครับ
ประมาณนั้น
ครับ
มาช่างพลแนะนำเลยด้านหน้านะครับ
ก็
ใช้ของอะไรอะไรเงี้ย
ชุดหน้านี่เป็นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้วก็ต่อแกนในเนี่ยสองนิ้ว
ต่อสองนิ้ว
ครับแล้วก็เซตน้ำมันใหม่
อืมเซ็ตน้ำมันใหม่
อ่าครับ
โช้คนี่
แล้วก็ทีเนี้ยเราก็มาแปลงแกนคอตรงนี้
อืม
ใส่เป็นแกนคอของของของเดิมของมัน
อ
ของขอืงเวฟร้อยสิบนี่แหละ
ม เวฟร้อยสิบได้เลย
ใช่
ของของ ซี บี อาร์ เก่ามันใหญ่นะ
อ่ามันน้อย
อ๋อ มันน้อยเกินไป
ใช่แกนมันน้อย
ใส่ลูกปืนไม่ได้
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าก็มาแปลงแกนตรงนี้ครับ
อืม แล้วก็ปาดข้างบนใช่ไหมข้างบนปาดมี
ใช่แล้วก็ปาดตรงนี้ออกอีก นิดหน่อย
นิดหน่อยเพื่อจะให้มันล็อกน็อตตัวนี้ได้ใช่ไหมถ้าไม่ปาดมันจะสูงล็อกน็อตไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ไม่ป่ามันจะใช่ไม่ป่าไม่ป่ามันจะสูงแล้วมันจะใส่น็อตตัวนี้ล็อกคอไม่ได้ใช่ครับ
ไม่ได้อ๋อมันจะล็อกแผงคอไม่ได้อ่าโอเคนะครับเป็นของ ซี บี อาร์ นะครับ
ครับ
มาดูล้อหน้านะครับ
ล้อหน้าก็ทั่วไปเลยเนี่ยดีแม็กโตทั่วไป
ดีแม็ก อ๋อล้อดีแม็ก
ขอบ ขอบสิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่
อืม
วง
แล้วยางนะจ๊ะคุณ
ยางผมใส่เป็นเจ็ดสิบทับร้อยครับ
เจ็ดสิบซับร้อยขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยางวิบากนะครับ
ครับ ใช่ ดุมหน้าโซนิก
ดุมหน้าโซนิก
จานโซนิก
จานโซนิก
ปั๊มปั๊มเบรกนี่แล้วแต่เราจะเลือกใส่ร้อยเวฟร้อยสิบไอหรือว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าก็ได้
อืม ตัวนี้เราสามารถแปลงขายึดมาได้เนาะตัวนี้ช่างพลแปลงขายึดแล้วเนาะ
ครับใช่ ใช่แปลงขายึดแล้ว
อ๋อแปลงไปแล้วนะครับ
อันนี้เอาขายึดของไอ้พวก เอ็น เอส อาร์ มาแปลงใส่นิดหน่อย
อืมเพราะว่าโช้ค ถ้าถามใส่โช้ค อ่า ซี บี อาร์ แล้วใส่ปั๊มสอง ซี บี ได้ไหม
ได้ ได้นะ ถ้าเราหาจานได้
อ๋อเราต้องหาจานมันมาด้วย
ใช่เพราะว่าจานซี บี มันจะใหญ่กว่า
อืมวงมันจะใหญ่กว่าเนาะ
เออวงมันใหญ่กว่า
อ่าโอเคแล้วก็หาศูนย์ล้อเนาะช่างบนเนาะ
ก็ได้ ครับหาสูตรล้อให้มันตรง
เพราะว่าโช้คมันเป็นของ ซี บี เนาะระยะระยะดุมกับล้อมันห่างกันไง
ครับ ใช่ ครับ
นี่ครับ
เราก็ หาบูทเนาะ
อ่าให้มันให้มันกึ่งกลางอะพูดง่ายๆกึ่งกลางโช้คนะครับ
ครับ ครับ
นี่แล้วก็ เออแล้วถามหน่อยโช้คนี่ราคาเท่าไหร่ช่างพล
โช้คนี่ มือสองอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงพันหนึ่ง
อืมพร้อมแผงคอ
ประมาณนี้ ใช่ครับ
พร้อมแผงคอเลยตัวนี้นะครับ
เราก็ซื้อมือสองมาตามเชียงกงตามอะไรแหละ
หาง่ายตัวนี้เนาะหาง่าย
ครับผมแต่ถ้าใครมีงบก็อยากเบิกใหม่ก็ได้
โอ้ของใหม่ก็แพงนะหลายบาทครับ
เออแต่ของใหม่ก็แพง
แล้วก็ดุมละพล ดุม คู่ละเท่าไหร่
ดุม ดุมมาดุมโซนิกทั่วไปเลย
ก็แล้วแต่เราจะหาได้นะราคา
ใช่ครับ
บางร้านก็ถูกบางร้านก็แพงี
ม มีพอใช้กับแท้น่ะ
อ๋อมันพอใช้ก็มีแต่เดี๋ยวนี้หาง่ายเนาะ
เออแบบแบบทั่วไปอ่ะดุมทั่วไปเลยืเกรดทั่วไปเลย
อ ม โอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามารวมทีเดียวก็ได้นะครับราคานะครับเผื่อใครสนใจอยากทำนะพลเนาะ
ครับ
มามาดูดามโครงนิดนึงนะครับช่างพล
อืมอันนี้ตามโครงก็สั่ง
สั่งในเพจ
ใน ในเพจ Facebook เลย
ถ้าเขาเอามาทำเนี่ยส่วนอะไรทุกชิ้นนี่คือเราหาให้เขาหมดเลย
เราหาให้เขาได้
เออแค่นำรถมาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
คือว่าอยากได้อย่างเงี้ยบอกแค่นั้นพอใช่ไหม
ครับผม ใช่
โอเคครับ นี่ดูดามโครงสวยๆเลยครับราคาเท่าไหร่ยังคุณดามโครงล่างกับบนตัวนี้
ดามโครงนะ
อืม
บนเนี่ยบนเนี่ยอยู่ ซื้อมาประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยกว่าบาทนะ
อืมแล้วเราก็มาเชื่อม
ครับ
ทำสีเนาะ
ล่างก็อยู่ประมาณ ประมาณราคาใกล้ๆกัน
ราคาพอๆกันแหละเนาะบนล่างโอเคนะครับ
ใช่พอๆกัน คือมันมีหลายหลายราคานะ ในเพจอ่ะสี่ร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบประมาณเนี้ย
ลองลองหาดูก็ได้เนาะถ้าเกิดจะเอาไปทำเองเนาะแต่ถ้าสนใจมาทำที่ก็มาได้เลยนะครับ
ครับ ใช่ ครับ สั่งได้อยู่
อืมสั่งได้ก็คุ้มเรามาคุยรายละเอียดกันดีกว่าถ้าใครจะทำเนาะ
ครับ ครับ
ว่าอยากได้ step ไหนใช่ไหมมันมีหลายราคานะครับ
ครับผม ครับ
นี่แล้วก็มีเบาะนะครับ นี่ ดำเทานะครับสวยๆเลย
บ่ บ่บ่อนี้ร้านดวงครับ
ร้านดวงโคราช
อ่าดวงโคราช
โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ชุดสีของเวฟ ร้อยสิบเลยเนาะตัวเก่าไอของมันเลยครับ
ร้อยสิบใช่ครับ
ที่มากับรถนะครับ
ครับ
นี่ สวยๆเลยครับสวยๆเลย มาดูชุดหลังนะครับเพื่อนๆชุดหลังเป็นโช้คโช้คของอะไรช่างพลตัวนี้
โช้ค เอส พีเอ็น
เอสพีเอ็น นะครับ
ครับ
ความยาวเท่าไหร่รู้ไหมขนาดจำได้ไหม
ความยาวอันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบนะครับ
แล้วมาต่อตรงนี้อีกตัวยก
อ๋อ
เพราะว่ามันมัน มันมีตัวสองร้อยแปดสิบกับสามร้อยแต่ผมเอาตัวสองร้อยแปดสิบมา
อ่า
มันต่ำไปหน่อยก็เลย
ถ้าเราใช้สามร้อยก็จะจบไม่ต้องต่อ
ใช่ถ้าถ้าสามร้อยพอดีเลย
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการเชื่อมสวิงอาร์มด้วยนะครับ
เชื่อมเชื่อม ขึ้นอยู่กับเชื่อมตัวนี้ด้วย
อ่ะดูสวิงอาร์มเป็นของอะไรเนี่ยช่างพล
สวยงามของโซนิกครับ
โซนิก
ใช่
นะครับดูสวยๆนะครับ แล้วก็มาแปลง
สวยงาม
ยืดหูโช้คเนาะ
ครับ
เพราะว่าโซนิกมันเป็นโช้คเดียวใช่ไหม
ทุกเดียว
อ่า
เราก็มา
เชื่อม
หาซื้อตัวนี้มาเชื่อมใส่
อ่าถ้าอย่างนี้เราก็ใช้โช้ค อ่าสั้นยาวตามที่เราหาได้เลยเดี๋ยวถ้างั้นแล้วเราก็มาเชื่อมหาตัวนี้เอา
ครับผม
อยากได้สูงเท่าไหร่เราก็ปรับ
ครับผม
ปรับการเชื่อมหาใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเคนะครับ
แล้วก็ล้อล้อก็ใช้ ดีแม็กเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นขอบ
ดีแม็ก
ขอบสิบเจ็ดนี่แหละแต่ว่าเป็น หนึ่งจุดหก
อ๋อขนาดใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น
แต่หน้ามันหนึ่งจุดสี่
หน้า หนึ่งจุดสี่
หลังหนึ่งจุดหกนะครับ
ครับหลัง หนึ่งจุดหก
ขนาดยางก็เป็น
แปดสิบทับร้อย
แปดสิบทับร้อยเป็นยางคาเมลแล้วตัวนี้
ครับ ครับชุดหลังก็โซนิกเหมือนเดิมดุมหลัง
รวมโซนิก
ดุมหลังดิสหลัง
นี่นะครับ อืมตัวนี้มันจบเลยเด็ดทั้งนั้น
ดิสหลัง ปั๊มใช่
เพราะว่าเราใช้สวิงอาร์มโซนิกเนาะมันจะใส่ง่ายเลยคือเราไม่ต้องแปลงบูทแปลงอะไรเลย
ครับ ใช่ยก ยกชุดโซนิกมาใส่ได้เลย
โอ้สวยๆเลยครับ นี่เราก็จะมีอ่าพักเท้า
พักเท้านี่ผมสั่งของพี่จ้าโอ
โอ้
ครับ ของแท้ต้องหัวฟูอ่ะ
อ๋อเทต้องหัวฟูใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็ทำมาให้แบบนี้เลยนะช่างพล
แบบนี้เลย
อืมนี่
มีมีมีแบบดิสกับแบบดัม
อืม โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว อ่าคร่าวๆราคาดีกว่าช่างพลพูดกันได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าส่วนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ
ครับ
ก็ใช้ แฮนด์ก็ใช้แฮนด์เดิมต่อเอา
แฮนด์เดิมต่อสองนิ้ว
อ่า ต่อสองข้างเลยเนาะ
ครับต่อสองข้างเลย
แล้วพวกชุดคลัตช์นี่มันก็แล้วแต่เราเนาะถ้าเราใช้คลัตช์เดิมก็ได้นะครับ
ครับเดิมก็ได้
ใช่เราใช้คลัตช์มือก็ได้ อ่ะคร่าวๆราคาหน่อยช่างพล
คร่าวๆนะ
อ่าแบบไม่แบบไม่ต้องเป๊ะก็ได้คร่าวๆราคาประมาณเท่าไหร่ราคาตัวนี้
ตรงยืน
อ่าสภาพนี้เลย
สภาพนี้น่าจะ สองหมื่นบวกกันเลย
อ่าสองหมื่นนิด
ใช่สองหมื่นนิดๆเนี่ย
ๆอ่าโอเคนะครับประมาณสองหมื่น
อยู่
อยู่ที่อะไรด้วย
อยู่ที่อะไรที่
ที่เลือกใช้ด้วย
ที่ลูกค้าน่ะเลือกใช้ด้วย
ต้องการ อ๋อ อันนี้มีสติกเกอร์ด้วยไหมราคานี้ ได้สติกเกอร์ไหม
มีมี
ได้สติกเกอร์ด้วยเนาะ
ครับ
โอ้มันได้สติกเกอร์ก็คุ้มนะถือว่าคุ้มนะสภาพนี้นะครับ
มีสติ๊กเกอร์ด้วย
อ่านี่ครับบอกเลยช่าง Honda ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะช่างพลฝากเบอร์หรือฝากเฟซหน่อยเผื่อใครสนใจทำอะไรเงี้ย
เฟซก็ว
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าช่าง Honda ทำแต่รถเดิมๆไง
วรพล
อ่าภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวผมขึ้น
หลับลำ
ขึ้นลิงก์ให้ก็ได้นะครับใต้คลิปนะครับ
ครับ
หรือว่าในคลิปนี่แหละเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ว่าเฟซอะไรนะเราก็ลองทักไปถามดู เบอร์โทรล่ะข้างบน ให้ได้ไหมหรือว่าไม่ได้
เบอร์โทร
<laughs> เพื่อเพื่อคนสนใจอยากทำไง
ศูนย์หก ศูนย์หกสอง
อ่า
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเก้าหนึ่งสี่
อ่า โอเคนะครับ นี่นะครับ ช่าง Honda ครับไม่ธรรมดานะครับ ดูแปลงวิบากนะครับโคตรหล่อ
อันนี้ก็เหลือเก็บพวกสายเบรก
ใช่ อันนี้คือรอเครื่อง
ครับ
เครื่องขึ้นก็จบเลย
ก็ขึ้นก็จบเลย
แล้วก็เก็บรายละเอียดเนาะ
ครับเก็บรายละเอียด
คือถ้าเขาอยากเอามาทำอ่ะ ยกรถมาแบบเป็นคันเลย แล้วเราก็มาปั้นให้เขาได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ทุกรุ่น
ทุกรุ่น
อ่ะ ว่ามาเลยนะครับ
ครับ
ก็จัดได้หมดนะครับ จัดสภาพได้หมดนะครับ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันเป็นงานแปลงนะช่างพลเนาะ
ครับ
คือระยะเวลามันก็ขึ้นอยู่กับอะไรที่เราเลือกด้วย บางทีก็อาจจะเป็น ถึงเดือนไหมประมาณ ถ้าปั้นแบบนี้ ประมาณคร่าว
ข้าวข้าวก็
ๆ ประมาณนี้แหละ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับมันยื่นอยู่กับอะไรที่เราเลือกใช้ไง
เดือนสอง ครับ ใช่
แต่ถ้าเอาอะไรที่ช่างเลือกเนี่ยคือมันจะง่ายไง เพราะมันหาง่ายแล้วไง ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าอะไรตามลูกค้าเนี่ยมันจะหายากนิดนึงนะครับ
ถ้า ใช่
ค่อนข้างจะหายากก็สนใจนะครับ ก็มาดูหรือว่ามาชมรถได้นะครับ หรือว่าอยากทำแบบนี้เลยก็ยกรถมาเลยนะทั้งบนเนาะ ก็เอามาได้เลยนะครับ
อย่าง ถ้าลูกค้าอยากได้โช้คหน้าแบบนี้แต่ว่าลูกค้าอยากหาเองก็ก็ได้
หาอะไรมาใส่ก็ได้เนาะ
อ่าโช้คหน้าโช้คหลังเนี่ย
อ่าอ่าอย่างนั้นหาได้
ครับได้
คือเลือกตามใจเจ้าของรถอะพูดง่ายๆไปเลือกมาเลย
อ่า
แล้วก็มาใส่ได้เลยนะครับ
ใช่
ถามหน่อย ไอ้โช้คเนี่ยมันใส่รุ่นอื่นได้ไหม
ใส่ได้หมด
ได้หมดเลย
ใส่เวฟร้อยยี่ห้าก็ได้ใส่รุ่นไหนก็ได้
อืม อืม โอเคนะครับ เพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ ที่ศูนย์ Honda นะครับ สงเกษตรยนต์หน้าเทคโนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ช่างพลด้วยนะครับ นี่ขอบคุณครับช่างพลนะครับ
ส่วนมาก โช้คหน้านี่ เขาจะเล่น เอ็น เอส อาร์
อ่า
วี อาร์ เค อาร์ แบบราคาที่แบบ
อืม มันแพงกว่านี้
เราแตะต้องได้อะ พวก เอ็นเอส
อืม
อาร์
แกนมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่ในพวกนั้น
ใช่แกนแกนตัวนี้จะใหญ่กว่า
มันจะดูแข็งแรงกว่าเนาะ
ใช่ อันนี้อันนี้แบบผมได้ของ
ถ้าใครสาย
ซี บี อาร์ มาไง
อืมสาย
ก็เลย
สายโดดน่าจะเหมาะเนาะ พวกใหญ่ๆเนาะ
ใช่พวกแกนใหญ่ๆ
อ่า
แกนใหญ่
มัน มันจะแข็งแรงไง แต่นี่มันแกนแค่เท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ๆใช่ครับ
น่าจะยี่สิบหก แต่พวก เค อาร์ พวก ที แซด มันจะใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ เค อาร์ วี อาร์ เอ็น เอสอาร์
ทีแซดอืม
พวกเนี้ย
มันจะใหญ่ด้วยนะครับ
แกนมันจะใหญ่กว่านี้
อืม มันจะดู ดูใหญ่ไง
ครับ
นะครับ
แล้วแต่เราหาได้อะ
อืม โอเคครับ ช่างพลขอบคุณครับ เดี๋ยวดูสภาพรอบคันเลยครับเพื่อนๆ เผื่อใคร สนใจจะไปแปลงตามนะครับ ลองดูได้นะครับ หรือว่า สะดวกนะครับ มาที่ร้านนะครับ มาจัดได้เลยนะครับ สภาพนี้นะครับ ก็เลือกราคานะครับ มีบวกลบแน่นอนนะครับ ลองมาชมได้นะครับ มาคุยราคาว่าจะเอาสเต็ปไหนนะครับ ถ้า คุยกันถูกใจก็จัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ แต่ว่า ต้องเลือกราคาเป็นหลักนะครับ นี่สภาพก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เวฟร้อยสิบไอนะครับ แปลงเป็นวิบากนะครับ
Head up when I act,
ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ
head up, that's a fact. Looking back, I keep myself in check, keep my head up, staying strong,
เพื่อเป็น กำลังใจให้ด้วย แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it